อมรเมศร์
กราบนมัสการนี่วันนี้ อาจารย์หันวันนี้นี่
สาธุวันนี้มาเที่ยวกัน เอาบัตรมาเยี่ยมให้คนที่โรงพยาบาลพหลเสร็จ มีโอกาส มา วัดเขาเม็งอมรเมศร์ใช่ไหม
ครับ
โอ้ บรรยากาศดีมากเมืองการ
บรรยากาศสวยงาม
โอ้นน
ได้บารมีพระอาจารย์เลยได้มาเนี่ยเป็น เกิดมาจน80 ปีเพิ่งจะได้ขึ้นมาครั้งแรก อยู่เมืองการมาตั้งแต่เล็กๆมาอยู่วัดใต้ด้วยนะ
น่าอยู่
ก็สมัยเป็นเณรนะไม่ว่าจะได้มาก็ไม่ได้มา
สาธุ
เพิ่งจะได้มาเห็นนี่นะมันสวยงามมากนั้น ดูภูมิทัศน์รอบข้างนะสวย ครับ ดูสิ ขึ้นที่สูงแล้วมองสวย
โอ้ ดูแล้ว
มอง อยู่ตรงเนิน ที่จะไปอำเภอศรีสวัสดิ์อะไรเนี่ย ผมก็ไม่เคยสันทัดทางนี้เท่าไหร่ ภูมิทัศน์สวยงามเป็นภูเขาไกลๆ มองบรรยากาศแล้ว แต่ รถขึ้นข้างบนนี้ต้องเป็นรถที่ สมรรถนะดี เพราะค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน จากพื้นราบมานะครับ ลมแรง จะพาเดินขึ้นด้านบน เป็นวิหารด้านบน เดี๋ยวจะขึ้นไปนมัสการ พระพุทธรูปด้านบนนะครับ กำลังเดินทางขึ้น ลาดชันนิดหน่อย พระอาจารย์ไปทางไหนละ วิหาร ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี วัด วิหารเขาเมง บรรยากาศรอบข้างวิหาร สิ่งก่อสร้าง อ๋อพระอาจารย์ เอาเลย
เนิน350นั่นน่ะ
เอาแช่แช่นี่ แล้วแช่แช่ตรงโคน
รูปล้อเอ้ยจับป้ายหน่อยสิ
เอา
เออน่าเออสวยๆเนิน350
โอเค
ครับครับเออครับ
ไอ้ตรงกงกันข้ามกับโรงพยาบาลนี่คุณเคยไปไหม
ที่โอ้ฟังหนูเลย
อืม
เออฝั่งนี้ตรงข้ามโรงพยาบาลพหลเนี้ย
อ๋อเลยโอ้ผมไม่รู้ไม่รู้
ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติมีศูนย์เขาล้มเลิกอะเขายุบอะ
เลย อ๋อ
เขาก็เลยเข้ามาอยู่บน
โอ้
มาขอพักอาศัยชั่วคราวนะ
ครับครับ เลยดีก็ที่โอ้ก็
เลยเต็มเลยข้างล่างด้วยเนี่ย
อ๋อ
ข้างล่างก็มี
ทั้งหมดทั้งหมด
หกเจ็ดรูป
หกเจ็ดโอ้โห
อ๋อทั้งหมด60รูปเลยที
หกเจ็ดรูป
หกเจ็ดหกเจ็ดรูปเขา
อ๋อ67 อ๋อครับผม
คือ ขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่สี่ข้างล่าง
อ๋อเป็นเจ้าคณะตำบลปากแพรก
เดี๋ยว
อ๋อครับผมครับครับครับ
ไป ไปฮะไปเดี๋ยวไปเยี่ยมโยมมาเลย
ครับโยมที่ลุงหินนั้นครับไม่สบาย
ทั้งโยมทั้งพระด้วยพระ
โยมเขาเคยบวชเป็นเณรเรียนโอ้ต้องเก่าแก่แล้วเรียนวัดใต้เขาอยากมานี่เขาบอก
วัดใต้ ผมเนี่ยมาอยู่วัดใต้ตอน2500ผมบวช2503ผมอยู่แถวนี้แต่ไม่เคยมาเขาเมงสักครั้งเดียวเนี่ย
เออ
ได้บารมีท่านเนี่ยอาจารย์พูด
ผมก็ว่าจะมาหลายครั้งไม่ได้มาเลยเนี่ย
โยมอยู่ไหนอยู่ลุมพิ
ยูรมินเนี่ยบ้านเกิดยูรมินครับ
ก็ มหาบัวนะ
ก็นี่แหละนี่
อยู่ด้วยกัน
รุ่นเดียวกันเลย
เออ
ตอนท่านมรณภาพผมยังบวชให้ท่านเลย
ก็
ใช่เป็นเพื่อนรักกันมากเลยครับครับครับ
นี้ เรียก เขาเป็นพ้ระรุ่นอาจารย์นะว่าไงนะ
โอ เหรอครับเหรอครับ นี่
ที่รู้จัก
80แล้ว80แล้วผมว่าครับผม
อาจารย์มหาบัวมหาบัว
ครับครับครับ
เอา
ครับ วันนี้ได้มากราบท่านเจ้าคณะตำบล ปากแพรกนะ
ทีนี้ก็มาบ่อยๆที่โยม
อำเภอเมืองกาญจนบุรี ชื่อ
หลวงพ่อพระครู
อะไรนะ
พระอาจารย์เป็นพระครู
เป็นพระครูแล้ว
พระครูแล้ว
พระครูอะไรเอ่ย
พระครูปริยัติอมรกิจ
อ๋อพระครูปริยัติอมรกิจครับ
อันนี้เขาเมงอมรเมธเขาต่ออมรกิจ
อมรกิจ
มุมหนึ่งของ วัดเขาเม็งอมรเมศร์ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรี มองในที่สูงก็จะเห็น ทิวทัศน์ที่แตกต่างกันไป กำลังเดินพาชมรอบๆ บรรยากาศร่มรื่นสวยงาม มีดอกไม้ ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรเหมือนกัน ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สวยมาก ครับ นี่ทางนี้ครับ ทางนี้ไปอำเภอพนมทวน มองเห็นรถวิ่งไกลๆนั่นนะครับ มีโอกาสก็เชิญมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ แต่ขับรถขึ้นหลังเขานะครับ รถต้องสมรรถนะดีหน่อย ค่อนข้างจะสูง นี่มีบันไดทางขึ้นด้วย ถ้าไม่อยากขับรถก็มีบันไดทางขึ้น จากข้างล่างมาก็ คงจะ เหนื่อยเหมือนกันละครับ นี่นะครับทางขึ้น ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เที่ยววัดเขาเมงอมรเมศนะครับ นี่กำลังให้มือกล้องถ่ายให้ติดดูทิวทัศน์ ด้านหลังนะครับ หันมาทางนี้มั่ง
เอาผมจะหันนะ
ได้เก็บความทรงจำเอาไว้ ก็ไม่เคยได้มาเลยตั้งแต่เกิดมา ขนาดมาอยู่มาการตั้งจะ80 ปีแล้ว เพิ่งจะได้มาครั้งนี้ ได้ความเมตตาจากพระครูประหลัดสุวัฒนจริยคุณ พระอาจารย์ พามา ถึงได้มาถึงบนนี้ นะครับ ยัง
อธิบดีกรมที่ดินเลยครับ พอเขายื่นออกโฉนดให้วัดปุ๊บเนี่ยพอครบ90 วันทำไม่ออกอ่ะ เขาไปฟ้องศาลไปก่อนเลยที่สุพรรณอ่ะ
นายกเทศมนตรีเนี่ยนายก บางแพรกเนี่ยนายกเทศมนตรีบางแพรกเนี่ยนะ
ครับ